สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนมื้อนี้แพรวาสิมาเว้านี่เนาะมื้อนี้ใส่สูทนี่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่สูทอันบักกะแดงจ้ะ เพราะว่ามันถึงเวลาหลับเวลานอนแต่ว่าบ่นอนจ้ะสิมาบอกให้ฟังนะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนเด้อจ้าอีกรอบสองจ้ะ แพรวาสิมาเว้าต่อนะจ๊ะเนาะจากที่ว่าแพรวาอะไร จัดงานวันเกิดอหย่างแล้วเรียบร้อยมีเงินเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ มีเงินมีเงินอันนี้เก็บเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวทีนี้หมอก็นัดเนาะจ้ะเนาะหมอนัดยายเนาะจ้ะหมอนัดยายไป ไปหาหมอนัดที่ว่าเขานัดที่ว่าจะพาเนาะจ้ะเนาะ คือขนาดตอนนั้นสามเดือนจ้ะเอ้ยสามเดือน หลังจากที่แพรวามาอยู่กับหนีแล้วเขานัดใหม่ให้พี่น้องเนาะแต่ว่าแพรวาบ่ได้บอกให้ฟังเบิดตอนนั้น ที่ว่ากลับมาจากกรุงเทพแพรวามาดูแลยายนะจ้ะเนาะ จากที่แบบว่า แผลที่มันติดกันนู่นสี่เนาะพี่น้องเนาะมันห่างกันจังซี่เด้แบบตีงได้แล้วจ้ะนิ้วตีงได้แล้ว อันอันขอโทษขออภัยพี่น้องคือถ้าบอกบ่สุภาพจ้ะนิ้วตีนเพิ่นน่ะจ้ะ ตีงได้แล้วจ้ะตีงได้เลยแล้วก็ วันนี้หมอนัดก็ได้ไปจ้ะพี่น้อง ไปหาหมอหมอก็ได้ถามหาว่า ใครเป็นคนดูแลยาย ทีนี้อัน ข่อยก็นั่งข้างนอกนะจ๊ะเนาะ แค่ว่านี่นั่งข้างนอก เขาก็เลยเขาก็เอิ้นเขาเลยออกมาเอิ้น หมอบอกว่าดูแลได้ดีมาก หมอก็ถามว่าเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะแพรวาก็เอาตามที่ว่าอันนั้นมันสิมีน้ำเกลือนะแพรวาสิล้าง คัตตันบัดนี่แพรวาสิบ่ให้นี่ได้เด้ถุงมือบ่นี่ จากที่พี่น้องเอ้ยพี่น้องหากินข้าวอยู่เนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ จนบอกไงซะพี่น้องจนเด็กน้อยที่มันมาอยู่ก่อนเนี่ยอันคนพม่าจ้ะเพิ่นมาอยู่ก่อนมันหนีน่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นหยังแผลยายนี่เน่าพี่น้องจ้ะเน่ามีกลิ่นเด้ มีกลิ่นมีกลิ่นเหม็นเน่า มีกลิ่นเน่าจ้ะกลิ่นที่แบบว่า บอกไงซะเขารับบ่ได้นะมันอยู่บ่ได้จ้ะบอกไงเขาเจ้าขี้เดียดแพรวานี่เฮ็ดได้เด้พี่น้องเฮ็ดเฮ็ดจนแบบ บอกไงซะแพรวาเฮ็ดบัดนี้ยายจนถามเด้แพรถามแพรวาเด้ว่า ไอ้อ้วน อันบ่รังเกียจยายหรือมีว่า แพรวาก็เลยว่าบ่รังเกียจหรอกยาย อันนี้รอบสองเลยที่ยายถามมาจ้ะเนาะบ่รังเกียจหรอกจ้ะ หนูมาอยู่กับยายตั้งแต่นานแล้วยายก็สิ น่าสิฮู้แล้วว่าหนูรังเกียจหรือบ่รังเกียจยายหนูไม่รังเกียจหรอกว่าซั่นว่า ยายเพิ่นก็ฮักแพรวาแต่นั้นมาเด้พี่น้องฮักแพรวามา ฮักแล้วเพิ่นก็อยาก ฮักแล้วเพิ่นก็อยาก เพิ่นก็อยากไอ้อันนี้เนาะเพิ่นก็อยากไอ้ เพิ่นก็อยากให้บอกง่ายซะอยากให้มากับหลานเพิ่นน่ะแฮงบ่อยากให้แพรวาไปไสนะจ๊ะเนาะ ทีนี้มันก็มีอันมีงานเด้พี่น้องจ๋า กับเออมีงานไปหาหมอบัดนี้หมอก็เลย หมอก็เลยบอกว่า หนูทำยังไงแพรวาก็บอกแพรวาเพอัน หนูเอาต้มน้ำน้ำร้อนมาผสมกับน้ำอุ่นกับทั้งข้างที่ออกร้อนสีออกร้อนพอพุ่นละแล้วเสร็จละ เอามาแล้วมาจุ่มยามมื้อเช้าพี่น้องจากที่ว่ามันมันยุ่มอยู่เนาะพี่น้องเนาะมันยุ่มแล้วทีนี้มันเป็นแผลกด กดทับเพราะหยังมันหนีบกันจังซี่มาล่ะมันก็เริ่มเปื่อยแล้วมันติดกันนะพี่น้องเป็นเป็นตีนติดกันเด้เด้ มันนี่แพรวาก็มาแงะซุมื้อเนาะยามเช้ายามมื้อแลงจะเอาคัตบัตรน่ะสอดกลับไปสอดกลับมาสอดกลับไปสอดกลับมาสอดกลับมา พี่น้องเอ้ยถ้าแบบว่าคนที่ว่าบ่มีความ ที่ว่า บอกไงคนสำอางเฮ็ดบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะเฮ็ดบ่ได้ดอกคนถ้าคนสำอางเฮ็ดบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ ทีนี้แพรวาก็ได้เฮ็ดจังไดวะติ เฮ็ดซุมื้อซุมื้อว่าทีนี้ หมอบอกสู่หมอฟังอะนะแล้วก็เอาพอแล้วได้ทำยังไง เสร็จแล้ว ใส่ผ้าได้บ่ได้เอื้อนล้างน้ำเกลือแล้วก็ใส่ผ้าใส่สำลีนะ สำลีนะปิด ตรงแผลที่มันใหญ่เป็นเบอะวะนะพี่น้องปิด แล้วก็ใส่หยังปิดแล้วก็ใส่เทปใสที่แบบนิ่มพี่น้องแบบที่แบบว่า สำหรับละเอียดอ่อนถ้าดึงออกปั๊บสิติดออกมาปั๊บเลยเด้ขาเรานี่มันบางแห้งจนแดงคือแก้ม คือแก้มเล็กน้อยเนี่ย ความแดงของมันที่แบบว่ามันบางแห้งที่มันเปื่อยแบบทีนี้ มันตกสะเก็ดเบิดจ้ะที่ไปหาหมอน่ะ ที่หมอนัดไปน่ะไปตกสะมันตกสะเก็ดเบิดจ้ะ แพรวาก็เลยพาไป เออเพละเพบัดนี้ก็กลับมากลับมาฮอดมาอยู่บ้าน ลูกมาอยู่บ้านอันหลานสาวเพิ่นจ้ะ ก็มาอยู่หั่นน่ะแต่มาก็แพรวามาซื้อแต่ละเทื่อนี่มากับ มากับคนขับรถเป็นพระมานะจ้ะเนาะ บัดนี้ แพรวาสิเว้าอีกต่อนะจ๊ะเนาะทีนี้ มาขากลับเด้อพี่น้องเด้ออุบัติอุบัติเหตุอันนี้แบบว่าร้ายแรงอีหลีบ่แม่นบ่ร้ายแรงเป็นแบบซอกอีหลีของแพรวาเลยจ้ะเด้อจนจนยายน่ะ จนยายซอกซอกพี่น้องเอ้ยเบาหวานขึ้นปี๊ดเลยนั่นน่ะ อันนี้เหตุการณ์เหตุการณ์ที่น่าน่ากลัวนะจ๊ะเนาะเหตุการณ์อันนี้ที่ ไม่น่ากลัวแบบ เสียวๆนะจ๊ะ ทีนี้อันยายไปจ้ะ ยายไป เออมาขากลับพอผ่านไปอ้อมไปทางสิงห์บุรี เอาของของฝาก บ่ได้บ่ได้เข้าแวะเข้าอำเภอเจ้าของเด้ตะเลิดไปอีกจ้ะพี่น้องตะเลิดไปอีกตะเลิดอำเภอเจ้าของไปนั่นน่ะ ไปว่าที่นี่ไปเอาเอาของไปให้น้องสาวเพิ่นที่ว่าหม่องนั่งอยู่อยู่นำน่ะจ้ะพี่น้อง ที่นี่ ก็ได้เอาแวะของไปให้บัดทีนี้ ขี่มาทางถนนดีๆเนาะพี่น้องเนาะจากออกมาแล้วมาฮอดวัดอีหยังดอก วัดพิกุลทองหรือวัดอีหยังนี่ล่ะจักอย่างนี่ล่ะ ออกมาจากหันเลยพี่น้องผู้ที่รถรถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นจากทางจากจากจาก ขึ้นจากทางออกจากมาเฮานี่ขับดีๆของเฮาอยู่นั่นน่ะ ขับดีๆของเฮาอยู่ผู้ที่เพิ่นเล็งน่ะพี่น้องผู้ที่โฟ้งลงใส่ประตูน่ะ ประตูรถปิกอัพนะพี่น้องโฟ้งลงใส่ประตูรถปิกอัพเนาะ ยายช็อกจ้ะ อันนี้คนขับกับอันนี้เพื่อว่าผู้ที่ หัวใจนี่อยู่แต่ตุ่มเห็นตุบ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 แต่ว่าโดยความที่แบบว่า เสี่ยวซ่านในอันนี้น่ะบ่ได้เอาแต่ของไปเอายายพี่น้องไปเอายายบีบออกทางประตูทางนี้ก่อนพอยายนั่งทางหน้าแพรวานั่งข้างหลังแพรวาก็สิออกจากตรงนี้น่ะไปเอายายเบาะหน้าน่ะออกจ้ะพี่น้องแต่ว่าฝั่งคนขับน่ะคือเปิดบ่ได้เลยจ้ะ อันนี้เหตุการณ์นี่แบบว่าเสียวอีดีจ้ะพี่น้อง มาตั้งแต่พายายมาหาหมอน่ะมาแต่หาหมอจ้ะ ที่นี่อัน แพรวาก็ได้กลับไปนะจ๊ะเนาะเอิ้นก็สิได้กลับพี่น้องจ๋าก็สิได้กลับนี่ทาประกัน เขาน่ะพี่น้องจ๋าแพรวาสิบอกให้ฟังเด้อ เจ็บ อัน เว้าออกอากาศสิได้บ่เนาะเนาะไล่อยู่ดอกเนาะ อัน แบบแห้งเลยเด้ เพิ่นน่ะเจ็บแห้งเลยเด้ แบบปลาบ่ได้ถึกน้ำเลยพี่น้องซักเล็กๆจังซั่นล่ะแบบปลาบ่ได้ถึกน้ำเลยจ้ะ ที่นี่อัน โดยความที่ยายเห็นเขาน่ะพี่น้องเอ้ย ยายนี่สิบอกแต่คำเดียวว่า บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสิจ่ายเองบ่เป็นหยังสิจ่ายเองแพรวานี่ไปเอากอดยายไว้เด้กอดยายยายไม่เป็นไรยายไม่เป็นไรยายไม่เป็นไร คันบอกภาษาลาวก็ยายยายบ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะยายยายบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังยายผ่อนคลายผ่อนคลายแพรวาสิเป็นคนอย่างงี้อยู่กับคนเฒ่า สิรู้เบิดจากแบบเว้าง่ายเพิ่นเป็นเบาหวานอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเบาหวานความดันอยู่แล้วนั่นน่ะ แพรวาก็ไปกอดเพิ่นยาย ผ่อนคลายผ่อนคลายมันบ่มีหยัง พี่น้องเอ้ยจะจับมือแพรวาอันนั้นแน่นติ๊กเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวยายจ่ายเองยายจ่ายเองอย่างเงี้ยก็เลยว่าแพรวาว่าสิล่ะ ยายยายผ่อนคลายนะมันไม่เป็นอะไรบัดนี้จับยายน่ะ ไปอยู่ฝั่งหนึ่งของรถบ่ให้เห็นเขาน่ะนะ จับไปอยู่ฝั่งหนึ่งของรถไปเอาไปนั่งไปนั่งทั้งๆที่เพิ่นมีอายุแล้วนะเอานั่งตักแพรวาเนี่ยเอาแพรวากับตัวน้อยๆนะ ด้วยความที่แบบว่าบอกไงเลยความที่เฮาตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะตอนนั้นตื่นเต้นนะความตลกตกใจบ่แม่นตื่นเต้นความตกใจ ยายผู้บ่อ้วนบักใหญ่นั่งตักแพรวาผู้น้อยๆนะเอาสามสิบแปดโลสามสิบเก้าโลสี่สิบโลเอากินอิ่มๆนะเอาสามสิบแปด สามสิบเก้าเนี่ยเอา เอามานั่งตักไว้ยายยายกอดยายแน่นติ๊กได้เด้ยายก็จับมือแพรวาเนี่ยบีบลงเสีย ก็เลยแพรวาก็เลยจับมือยายอีกบีบไว้คือกันยายผ่อนคลายผ่อนคลายไม่เป็นไรไม่เป็นไรยายบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอันนี้เว้าลาวซะเนาะมันดิ้นแข็ง บ่เป็นหยังยายบ่เป็นหยัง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 อย่างเดียวเลยทั้งๆที่แพรวาเนี่ย ก็ตึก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 ใจเนี่ยหัวใจเต้นตุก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 ว่าทีนี้ก็เลยจับเราน่ะของเราน่ะมันบ่แม่นเต้นพี่น้องจ๋ามันสิกระโดดลงออกมาแล้วจากหัวใจเรานั่นน่ะ ก็กอดเพิ่นไว้เนาะยายบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอย่างเดียวยายผ่อนคลายผ่อนคลาย ปล่อยว่างยายปล่อยว่างว่าซั่นล่ะปล่อยปล่อยปล่อยผ่อนคลายผ่อนคลาย จังซี่ล่ะพี่น้องโดยความที่เพิ่นฮักแพรวาเด้พี่น้องเพิ่นฮักแพรวาทุกอย่างแบบเพิ่นเข้าใจเพิ่นเบิดนั่นน่ะ ไปอยู่นำคนเฒ่าก็ต้องเข้าใจคนเฒ่าไปอยู่นำวัยรุ่นก็เข้าใจวัยรุ่นนำพี่น้องเนาะมันจังสิอยู่นำกันได้เนาะจ้ะเนาะ ที่นี่ เราผู้ฟังนั่นน่ะเราพบ เนี่ยมันมันประตูมันย่อเข้าไปเราก็เลยมาอยู่ฝั่งแพรวาจ้ะออกมาทางฝั่งแพรวา เราก็เพราะเราได้อันนั้นน่ะ เราก็เป็นความดันคือกันทั้งนั้นจักสิเอาผู้ใดพี่น้องจ๋า บัดทีนี้ทั้งพี่น้องมาฮ้องไห้เด้พี่น้องทั้งฝั่งนั้นฮ้องไห้แต่เขาฮู้ว่าเขาเจ้าผิด เนาะฝั่งนั้นน่ะเขาผิดแต่ว่าเฮาฮู้อยู่โอ้ย จังไดรถใหญ่ก็ รถใหญ่ก็ต้องซอยรถน้อยนะพี่น้องเนาะ ที่นี่อันด้วยความที่ว่าผ่อนคลายผ่อนคลายเนาะก็พากันบัดทีนี้ก็โทรหาโทรหาบ้านยายน่ะ หนูบอกหนูบอกแล้วว่าอันแพรวาตอนสิไปแล้วอันคนคิงแพรวาลุกเนาะจ้ะเนาะตอนสิไปนะ เป็นหยังตอนสิไปนะเป็นหยังคือ ตาข้างขวาแพรวากระตุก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 จนฮอดกรุงเทพฟาดจนมาคุ้มตาสิตาสิแตกเนาะ แพรวาเว้านั่นน่ะบอกกับยายน่ะ ก็เลยว่ายายทำไมตามันกระตุกอย่างนี้น่ะ ยายก็เลยว่าไม่เป็นไรหรอกลูกว่าซั่นว่าเนาะ ผู้ที่มาก็มีแม้กระทั่งคนขับเราว่าจังได๋ฮู้บ่พี่น้องจ๋า คนขับเราเห็นเราว่าก่อนก่อนสิขึ้นแต่ว่าคือแบบว่าผ่านไปแล้วเนาะ เหตุการณ์ผ่านไปแล้วจังซี้ เหตุการณ์ผ่านไปแล้วจังซี้ เราเลยเราว่าเราเห็น ขนคิงลุกพี่น้องเอ้ยโอ้ขนคิงลุกเห็นบ่พี่น้องจ๋าเห็นบ่ขนคิงเพชรว่าลุกเนาะพ่อ หยาบๆเด้ เราว่าเราเห็น เห็นนั่น เห็นไอ้ เห็นผู้เฒ่าพี่น้องย่างซักบ่กันเฒ่าผ่านทาง นอกจากเนาะเพิ่นเห็นเห็นย่างผ่านทาง ไป ห่วยกูแฮงเสียวอยู่ ไปเลย เว้าเองก็เสียวเองนะพี่น้องญาติเองง่วงหันง่วงนี่อยู่ ให้เราเห็นคนแล้วว่าเห็นคนเฒ่า เห็นคนเฒ่า ซักบ่ก็เฒ่าย่างผ่านเนาะจ้ะคนเฒ่านั่น คนเฒ่าน่ะพอใส่ชุดขาวเด้พี่น้องคือเพิ่นสิมาส่งสัญญาณบอกแล้วล่ะแต่ว่ารถเนี่ยบ่ได้ขับบ่ได้ขับไวเด้พี่น้องแนวขับแน่อันบ่โอ้ยขนคิงลุกพี่น้องจ๋าคือสิบอกไปต่อบ่ได้ดอก ว่าที่นี่เพิ่นเห็นคนเพิ่นเห็นคนขับนะจ๊ะเออเพิ่นเห็นคนขับ คือเห็นตรงนี้ล่ะเพิ่นก็ได้บอกง่ายซะคือสิหักหลบนี่ล่ะ แต่ว่าพวกผู้ที่ขึ้นมานี่บ่แม่นจังซั่นนี่พี่น้องเอ้ยพี่เฮาขับอยู่ถนนเส้นของเฮาเขาน่ะพุ่งออกมาแต่ไสก็บ่รู้พี่น้องผู้ที่ ต่ำเฮาเลยจังซี่นะพี่น้องต่ำเฮาเลย ด้วยการที่แบบว่าแพรวานั่งอยู่ฝั่งคนนั่นเนาะฟัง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 นั่นบอกง่ายซะเขาออกมาจากฝั่งนั่นเด้แพรวานั่งฝั่งนั้นแพรวาเบิ่งเห็นเหตุการณ์เบิด เขาเว้าทีนี้ เขาเว้าขึ้นมาแพรวาว่า พวกเจ้าเห็นเหตุการณ์บ่ข่อยนั่งในรถก็เห็นเหตุการณ์เบิดเขาเจ้าก็เลยว่ายอมยอมเขายอมอย่างเดียวน่ะพี่น้องเอ้ยยอมอย่างเดียวที่ก็เห็นยายพี่ เขาเห็นยายพี่พี่น้องจ้ะยายแบบว่าเราเป็นเบาหวานนะจ๊ะเนาะเป็นความดันก็เห็นแบบนั้นเนาะก็สิ ตกใจนะพี่น้องตกใจแบบบอกง่ายแต่เพิ่นมีอายุเดียวนะตกใจแบบมีอายุเดียวนะ คนมีอายุเดียวตกใจมันก็สิมันสิคิดเอาตัวเนาะพี่น้องเนาะ เหตุการณ์นี้ก็สอนให้รู้ว่าเนาะจ๊ะเนาะว่า ขับขี่อย่างปลอดภัย ต้องใส่หมวกกันน็อกเนาะจ๊ะเนาะแต่คนที่ คนที่ขับรถขึ้นมาใส่อันนี้เนี่ยบ่แม่นบ่ได้ใส่หมวกกันน็อกเลยพี่น้องจ๋า แต่ว่าเห็น แพรวานี่เห็นกับหูกับตานี่ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับพี่น้องเบิ่งสังเกตปลานี่นี่ก็ตักใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อปลานี่เขาตักขึ้นจากน้ำใหม่ๆมันสิโดดแบบนั้นน่ะปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังซั่นน่ะพี่น้อง โดดโดดหนีน้ำพี่น้องหนีน้ำบ่มีน้ำโดดลงแรงๆซั่นล่ะคนที่แบบว่า มาอั่น พุ่งออกมาอั่นใส่ประตูรถปิกอัพน่ะเนาะ แบบ มันบ่แม่นน่ะพี่น้อง บัดนี้แถมมาเว้าได้พากันมาเว้ามาหุ่มเนาะก็เลยว่าหยุดเลยว่าซั่นไผว่าว่าจั่งซี้ล่ะ บ่ตอกเล่าเลยล่ะค่ะว่าหยุดพวกเจ้าหยุดเลยว่าซั่นไผว่าว่าจั่งซี้ล่ะหยุดเลยเจ้าบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ สิผู้ใดเงียบเบิดพี่น้องจ๋าคนที่ว่าพี่น้องเพิ่นที่มาเบิ่งน่ะ ให้เพิ่นพากันให้แล้วก็ไปอุ้มเอาหลานเพิ่นเอาอุ้มเอาลูกผู้เมียแล่นมาอุ้มเอาลูกน้อยๆนี่ตะลิโตนอยู่ แพรวานี่สามคนจักสิเอาผู้ใดดีก็ได้เอายายแต่ของก็ยังสิบ่รอดเอายาย พี่น้องเอ้ยแต่แบบว่าเราไปนำแบบสัญญาออกไปคิดไปจังซี้พี่น้องเอ้ยบอกเลยเลย คันผู้ใดบ่เห็นก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งแบบปลานั่นล่ะโลดจ้ะคนที่แบบเพิ่น พุ่งมาใส่นะจ๊ะเนาะแบบปลาที่แบบปลานิ่นนะจ๊ะเนาะปลานิ่นที่มันตักออกจากน้ำใหม่ๆมันก็สิโดดตาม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 จังซี้นั่นละโลดน่ะแล้วก็ เนี่ย พุ่งออกมาพี่น้องจ้ะ แบบเป็นตาย้านอีหลีพี่น้องเหมือนรถบ่พอหานาทีหรอกรถเนี่ยมันอยู่ใกล้ที่โรงพยาบาลเนาะรถ รถเขาก็มาจ้ะรถทุกเขาก็มา มาเอาไป เขาเอาย้ายไปพี่น้องเขาเอาย้ายไป รถบรรทุกมาเอาไปทั้งสองเอาย้ายไป เพราะว่าเขาเห็นยายหน้าหน้าจืดผู้ว่ามื้อนั้นน่ะได้นอนโรงพยาบาลพี่น้อง นอนโรงพยาบาลเพราะหยัง นอนถาเบิ่งเขานำเนาะจ้ะเนาะถาเบิ่งเขานำถาเบิ่งแต่ของนำถาเบิ่งยายนำจ้ะ ยายนี่คือบ่เป็นหยังเลยความที่เราตกใจมันหัวใจเราเต้นผิดปกติ บัดนี้คนที่ขับรถนี่ขาเราเนี่ย ขาที่มันพุ่งจะแห้งบ่แห้งเนี่ยพี่น้องขาเราเนี่ยกระดูกอันขาเรานี่ร้าวพี่น้อง คนขับรถน่ะ คนขับรถให้ยายน่ะที่เราจ้างมาที่คนเผาหมาเราเผาสวนนั่นน่ะล่ะคนเผาสวนนั่นน่ะแหละ แพรวาก็ไปแพรวาผู้เดียวเลยเด้พี่น้องบัดนี้กูเสียตามมาที่หลัง หลานเพิ่นตามมาที่หลังเพิ่นว่าอ้วน เห็นเหตุการณ์เบิดบ่เห็นเห็นเบิดแล้วสิล่ะเออบ่เป็นหยังให้ว่าก็เล่าสู่เพิ่นฟังจังซี่จังซี่เออบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เดี๋ยวแพรวาเด้เนาะพี่น้องเรื่องมันสิมาหาแพรวาสิแพรวาเห็นเบิดเห็นเบิดบัดทีนี้กูบ่พ่อว่าเว้ากลางตรงนั้นเลยกับพี่น้องเขาพี่น้องที่ไปน่ะแพรวาว่าแพรวาเห็นเบิดพอแพรวาอยู่ฝั่งนั้นแพรวาสิมักเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งข้างทางเพราะมันดอกข้างทางมันมีดอกดอกต้นดอกไม้งามเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นขึ้นมาจากถนนเลยจังมาจังไหนผู้ที่โป่งลงใส่เลยแพรวาเห็นเหตุการณ์เบิด แต่ว่าเวลาเพิ่นไปเว้าเพิ่นก็เว้าตรงกันกับแพรวาจ้ะ แต่ว่ายายรักษาเขาบ่รักษาเลยพี่น้องรักษาเขาเพราะว่าถึงเขาสิ มาหาเฮานะจะอุบัติอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อถ้าเฮา บ่ อิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยังถ้าว่าเฮาบ่อั่น บ่ไปหาเขาเขาก็มาหาเฮาเนาะพี่น้องเฮาเนี่ยว่าเฮาระวังขับไวบ่บ่ไวจ้ะแต่เขานั่นไวจ้ะคือแบบบ่บอกง่ายซะสิแม่นคันเร่งมันค้างหรืออิหยังหรือว่าเกียร์ค้างหรืออิหยังนี่แหละแต่มันเป็นมอเตอร์ไซค์แบบรุ่นคันใหญ่ๆพี่น้องแอนขึ้นมาแล้วก็มันเปี้ยงเด้อนั่นน่ะ ส่ำนั่นน่ะจ้ะ เนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ แล้วก็พี่น้องที่ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เขามาส่งกำลังเขามา ส่งกำลังใจแพรวานะจ๊ะเนาะกับแพรวาก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงคิดหวังสิ่งใดก็ได้สมปรารถนา แล้วก็อย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใส่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆจ้า